โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนช้างม้อย มันเป็นถนนที่แบบว่า อ่า เห็นทุกคนหลายๆคนออกมาถ่ายรูป แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับขายเครื่องจักสาน วันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็มาลองกล้องตัวนี้ กล้องฟิล์มที่เราบอกถ่ายได้ยี่สิบเจ็ดรูป เรามาลองดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ตอนนี้เราไปเดินช้อปปิ้งกันดีกว่า ไปค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ มันจะมีอยู่แค่ประมาณสองร้านนะคะ ที่ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์จักสาน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกัน โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรถบ้านของ Empreo เราก็จะพาเพื่อนๆไปดู ตามมาเลย เราจองไว้บ้านพักตรงเนี้ย มันจะเป็นรถบ้านมีอยู่ห้าคัน เราเลือกคันที่หนึ่ง ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเย็นไว้มาส่งตอนหกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึง เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่าข้างในรถบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นโซนข้างนอก มันก็จะมีแบบว่าเป็นโต๊ะ เป็นบาร์อะไรเงี้ยให้ วันนี้ตอนเย็นเราสั่งเป็นชุดบาร์บีคิว แล้วก็อาหาร แต่ตอนแรกจะเอาหมูกระทะด้วยก็เดี๋ยวหนักไป ตามมาเลยค่ะ โหแอร์เย็นมาก มันจะพักได้ประมาณสี่คนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครที่มาที่เนี่ย ก็คือว่าแบบอาจจะมากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้ มันก็จะแบ่งเป็นที่นอนเป็นสองชั้น แล้วก็เป็นเตียงใหญ่ข้างใน ข้างในอ่ะมันก็จะมีแอร์ มีห้องน้ำ แล้วก็มีตู้เย็น มีโอ้ย มียันไมโครเวฟอ่ะ เพื่อนๆคิดดูดิ แล้วก็มันจะมีพวกชั้นอ่ะ ชั้นใส่ของ ชั้นวางของอะไรเงี้ย เยอะเลย ห้องน้ำนะคะ เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำที่แบบว่า เล็กนิดนึง แต่เป็นห้องชักโครกจะเป็นแบบเหยียบเอาอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ก็โอเคนะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบมีฝักบัวมีอะไรเงี้ย เฮ้ย มีประตูปิดด้วยแหละ ประมาณเหมือนแบบ เรายืนหมุนตัวได้หนึ่งรอบ แค่นั้นแหละ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่ามันมีครบทุกอย่างอะโอเคค่ะ กิจกรรมหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวอาหารมาไง เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูทีว่า อาหารที่เราสั่งมาเป็นยังไงกันบ้าง
There's no words to say it, but I'll find them over time. There's no way to show it, but I'm gonna try for the rest of my life. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees. The air that I breathe, the missing piece, wasn't complete before you. 'Cause you are, you are the best part of me. My daylight sky blue, my greener grass on the other side. It's just the
โอเคค่ะ ตอนนี้ อุ้ย อาหารเย็นเราก็มาแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง แสงพอปะเนี่ย อันนี้เป็นเซตบาร์บีคิว เซตบาร์บีคิวเซตใหญ่มันก็จะมีหู สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ไม้ค่ะเพื่อนๆ สิบสี่ไม้ไม่พอนะ มันยังมีอันนี้อีก เป็น เอ่อ เขาเรียกซี่โครงอะ คือที่เนี่ยเขาทำมาดีมาก คือเตาทุกอย่างค่ะที่เราสั่งคือเขามาเป็นเซตหมดเลย แล้วเขาบอกว่าอันนี้เมนูแนะนำเราก็เลยสั่งมา เป็นปลาช่อนลุยสวน ซึ่งปลาช่อนตัวใหญ่มาก เขาบอกวัตถุดิบที่เขาทำอะค่ะ เป็นจากที่เขาปลูกเองด้วย อืม ที่ที่เขา present
ปลูกเลย ปลูกเองเลี้ยงเอง
ใช่ ไม่ใช่ปลาไม่รู้แต่ว่า พวกเออผักอะ
ผักเหรอ
เขาบอกเขาปลูกเองด้วย แล้วก็ยังเหลือปีกไก่ทอด วันนี้ พี่บาสสั่งไวน์มาแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาใช่ไหม มา ตอนนี้เพื่อนๆมาดูกันดีกว่า เราจะทำวิธีการย่างบาร์บีคิว ไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้นะคะเป็นอาหารเช้าของเรา ที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นข้าวต้มมีไข่ออนเซ็นให้ด้วย โอ้ยมองไม่เห็นอะ จะแอบบอกว่ากับข้าวที่นี่อร่อยทุกอย่างเลย มีกาแฟด้วยไม่ใช่หรอ รีวิวกาแฟหน่อยดิ บรรยากาศตรงหน้าเรานะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบวิวภูเขา แล้วก็มีเมฆสวยอะแต่ไม่มันถ่ายไปมันคงไม่เห็นปะ
อืม
มันถ่ายไปมันก็ไม่เห็นปะ
เห็นเห็นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งว่ารอบๆใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้ดู
ตอนนี้เรากินอาหารเช้าก่อนนะครับเดี๋ยว
เตรียมตัวออกเดินทาง
เราไปดูวิวต่อ
วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่เชียงใหม่ วันนี้เราเพิ่งออกจากที่พัก แล้วทางเข้าที่พักเราอ่ะเป็นร้านกาแฟ ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่กล้าอ่านชื่อกว่าอ่านไม่ถูกอ่ะ แต่ว่ามันเป็นร้านที่ติดอันดับในวงในพวกแบบร้านกาแฟเปิดใหม่แล้วก็เก๋ๆอ่ะ ให้เพื่อนๆลองดู เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูในร้านกัน ไปเลย
With you. With you. You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up.
ตอนนี้เรามาถึงวัดหลวงพ่อทันใจกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปไหว้ข้างใน ข้างหลังนะ ไปค่ะ เราจะไปดูว่า เฮ้ย เรามารอบที่แล้วจิตรกรรมฝาผนังตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยอะ ตอนนี้เสร็จแล้วสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตัวกล้องเราบอกไปเมื่อวานเป็นของ Fuji Color เป็นกล้องฟิล์มตัวนี้ มันจะเป็นกล้องฟิล์มที่ในราคาหลักร้อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองอ่ะ ก็คือหาซื้อได้ที่ Big Camera น่าจะมีทุกสาขานะคะ จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ เราถ่ายได้ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
รูป ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ ทางร้านเขาอ่ะเขาบอกว่า
บวกค่าล้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ อ่ะ คือมันอยู่ในเซ็ตเขาว่าคือเหมือนเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวกล้องตัวนี้ค่ะ ไปให้ที่ร้านเขาล้างเขาก็จะล้างให้เราได้เลยออกมาเป็นรูป วิธีการเล่นนะคะ มันก็จะไม่เชิงยากและไม่ง่ายอ่ะ คือเวลาเราถ่ายเสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆมันจะมีตัวหมุนตัวเนี้ย พอถ่ายปุ๊บมันก็ต้องหมุนฟิล์มอ่ะ แล้วก็ถ่ายใหม่อย่างเงี้ย แต่เสียงเสียงชัตเตอร์มันอ่ะ คืออารมณ์เหมือนแบบกดไปปุ๊บ อ้าว ฉันถ่ายแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย คือ เออดังแป๊กนึง อ้าวถ่ายไปแล้วเหรอ แล้วมันก็จะบอกจำนวนรูปเราตรงนี้ ไม่แน่ใจเพื่อนจะเห็นปะอ่ะตรงนี้ว่าถ่ายไปกี่รูปหรือกี่รูปอะไรอย่างนี้ ตัวเครื่องเหมือนจะเป็นแค่พลาสติก ดูไม่ค่อยทนนะ แต่ว่า อ่า ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเค
ใช้แล้วทิ้ง
มันไม่สามารถเปลี่ยนฟิล์มได้เนอะ
ไม่ได้ใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้ง เออ อารมณ์แบบใช้แล้วทิ้งจริง ก็คือว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยค่ะ กลับไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างรูปแล้วเราจะมาให้เพื่อนๆดูว่า คุณภาพอะเรายังไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้ลองล้าง แต่ว่าเดี๋ยวยังไงอะเราล้างเราจะมารีวิวให้เพื่อนดูอีกทีว่า เอามาเป็น prop ไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย น่าจะเก๋ๆสวยๆตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านกาแฟ Transit Number eight ที่เราบอกแล้วนะคะ ซึ่งในร้านก็จะแต่งออกเป็นโทนขาวดำ แล้วก็วันนี้เมนู ไม่ต้องรีวิวค่ะ คือไม่ต้องพูดมากอะคือรู้เลยว่าแบบมันเป็นยังไงใช่ไหม คือเหลือแค่นี้แล้วอะ
อร่อยมากนะ signature ของเขาไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ถึงขั้นถามว่าสั่งกลับบ้านได้ไหม
กะจะเอาเมล็ดกาแฟกลับเลยนะครับ
ก็อันนี้ อันนี้จะเป็นชาพีช
อืม
รสชาติมันก็จะหอมๆตอนนี้คนเยอะมาก เราก็เดี๋ยวนั่งกินน้ำรอออกไปถ่ายรูปข้างนอก
With you. With you. You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up.